งพระอาจารย์บุญเดช ท่านเองได้เดินทางมุ่งหน้าสู่ภูลังกา ดินแดนอาถรรพ์ แล้วจึงได้หยุดพักอยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่ง ในวันหนึ่งขณะที่ปฏิบัติสมาธิภาวนาอยู่นั้น ท่านเองก็ได้ทราบทางนิมิต แล้วก็ได้พบกับวิญญาณยักษ์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่โตมโหฬารเท่ากับต้นตาลเลย เจ้าวิญญาณยักษ์นั้นได้ปรากฏกายให้กับพระอาจารย์บุญเดชได้ทราบทางสมาธิจิต ภูมิเจ้าที่ภูเขาภูลังกา ซึ่งเป็นวิญญาณยักษ์ใหญ่ ผู้ที่เป็นเจ้าถิ่นได้ปรากฏตัวต่อหน้าพระอาจารย์บุญเดช แล้วก็ได้เอ่ยแสดงความโอหัง ไม่ยอมให้ท่านนั้นพำนักอยู่บนภูเขาแถบถิ่นนี้ ก็เนื่องจากก่อนหน้านี้นั้นบริเวณวัดถ้ำแสงธรรม ผู้ใดจะปฏิบัติธรรมอยู่ ณ ดินแดนแห่งนี้ ก็มักจะมีอันเป็นไปต่างๆ นานา จึงไม่สามารถปฏิบัติธรรมอยู่บนภูเขาแห่งนี้